สวัสดียังเป็นทางการกลับมาแล้วกับ N แปด เจ้าเก่าเวลาเดิมนะครับผมสังเกตว่าตัวของผมตอนนี้นะฮะมันก็จะสีแดงทั้งหมดแล้ว แต่ไม่ใช่ไอแดงลูกรักนะฮะไอแดงลูกรักก็ตอนนี้พี่ติ๊กพี่ชายผมเนี่ยช่วยผมเวลอยู่ นะใช้คำว่าช่วยผมเวลอยู่ตอนนี้พี่ติ๊กน่ารักมากเนาะเออ อ่ะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะสร้างวีรกรรมอะไรอีก อันนี้คือตัวผมผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนี่คือ พี ดี อูดตัวแรกที่ผมเล่นตัวผมส่วน PDN เนี่ย มันเป็นตัวที่ ผมผมแม่งสร้างไว้ได้แต่ห้าร้อยล้านปีที่แล้วล่ะสร้างไว้นานมากตั้งแต่ผมมาเล่นเกมในครั้งแรกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครั้งแรกเลยสมัยแม่งเปิดเซิร์ฟไปนะตอนนั้นน่ะ มันยังแจกกระบองที่เป็นกระบองบวกศูนย์อยู่อะตอนนั้นอ่ะเออผมก็โยนทิ้งไปละแล้วผมก็เติมกระบองเฮียนี่มา เออเติมกระบองมองหานี่มา ผมก็ ชวนพี่หยีมาเล่นพี่หยีก็มาเล่นกับผมเนี่ยพี่หยียืนหลับอยู่ผมก็เวลให้พี่หยีนะตอนนี้พี่หยีก็กำลังน่าจะปาร์ตี้อยู่ที่ เอ่อบ้านภูเขาใหญ่อยู่กับสาวก่อนจะไปเล่นผมขอคนละไลค์ก่อนใครที่ติดตามเอ็นเอผมเนี่ยแม่งร้อยไลค์ขึ้นตลอดเลยไอ้เหี้ยกูดีใจมากอันนี้ผมพูดแบบว่า พูดแบบ ตัวตนเลยนะโคตรดีใจเลย จริงๆก็เว้ย เหี้ยแบบขอบคุณทุกไลค์ที่แบบมาคอมเมนต์ว่า ผมชอบคอมเมนต์ที่ว่าเอ้ยไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ผมแม่งรู้สึกดีเว้ยเพราะผม มาเล่น เอ็น เอ เพื่ออะไร ผมมาเล่น เอ็น เอ เพื่อที่ เหมือนผมมาแม่งมาสนอง ความต้องการในวัยเด็กผมเว้ย ในวัยเด็กผมแม่ง เล่นเกมหานี่ไม่ค่อยเป็นแล้วผมก็มาเจอพี่ติ๊กด้วยพี่ติ๊กก็แบบให้คำแนะนำทุกอย่างที่ ผมไม่รู้อ่ะเหมือนพี่ติ๊กแม่งเป็นพ่อบุญธรรมผมอ่ะไอ้เหี้ยนะครับผมนะแบบ ผมถามแม่งทุกอย่างเลยผมไม่รู้อะไรผมถามหมดเลย เออผมก็เล่นทุกตัวผมจะเล่นทุกอาชีพเลยผมจะเล่นเวทด้วยเวทนี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมไม่สร้าง แต่ผมชอบที่เอาที่ชอบสุดตอนนี้ก็เป็นชอบปืนกระดาบแต่หมัดแม่งมีปั่นทอร์นาโดผมก็ชอบผมชอบทุกอาชีพอะ ยกเว้นเวทเวทเขาบอกว่าเล่นยากสุดนะเออพี่ติ๊กบอกผมว่าเวทมันเล่นยากสุดก็เลยแบบ ยังไม่ได้ลองเล่นอ่ะมาไปที่ cash กันตอนนี้ cash ของผมมีอยู่หมื่นเก้าความจริงมีสองหมื่นนะแต่ผม กดคูณกดที่อะไรไปบ้างละมันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้โอเคผมก็เปิดกล่องมาเดิมกล่อง September ตอนนี้พี่หยีไม่อยู่พี่หยีอยู่กับเด็กเอ็นอยู่นะครับผมนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้อะไรบ้างสิบกล่องแรกครับ ถ้าได้ของดีหยุดถ้าไม่ได้ของดีก็ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้ จะไปยากอะไรนะครับผมนะเออถ้าไม่ได้ของดีก็ไม่ได้ไงมันยากอะไรอ่ะ เอามาสิบกล่องแค่นี้เอากล่องเอาเอาของที่อยากได้ก่อนก็คือเหมือนเป็นเอ่อ Glorious Weapon Block ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้อยากได้ละ แล้วผมจะเปิดเลยนะถ้าผมได้มาผมจะเปิดเลยจะได้ของเฮียอะไรผมก็แล้วแต่เลยแต่ผมอยากได้พินิตี้กระบอกหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องของอยากได้คือ Septo G แม่ง สองพัน เมตร สองพัน ผมอยากได้ละเพราะว่ามันเอาไว้แบบ เซฟ G เนี่ย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเอาไว้บวกขึ้นเจ็ดง่ายๆไงขึ้นแปด เก้าสิบอ่ะ แล้วก็ Auto Head Auto Head นี่เมตรพันห้าไอของแพงๆทุกอย่างแล้วก็ Spectrum Block ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับไปครับโป้งดับแรกครับผม โอ้ skin case skin case คือ skin case คือจะได้อะไรมันต้องได้เป็น จี เอ็กซ์ ถึงจะดีนะสาม สองปักเข้ามาโอ้ได้ wing skin ครับผมปีกครับผมโอเคต่อไปสาม สอง หนึ่งกล่องสองโป้งมาโอ้ auto B ครับผม หนึ่ง สองโป้งเข้ามาอุ้ยโลอีกหนึ่งครับผมหนึ่ง สองโป้งเข้ามา E เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ E นี่ E นี่ถือว่าน่าคบหา E นี่ถือว่าน่าคบหาไม่ใช่ไม่ใช่ E แล้วก็ตัวดอเด็กนะครับผม E เฉยๆนะครับผม E box เข้ามา F โอ้ดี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  เออ F D F นี่คือมีพี่ชายผมรอซื้ออยู่น่าจะไม่ละพันผมลืมละ เออแน่ไม่ละพัน A B C D E F แล้วก็ G G นี่แพงหน่อยอันนี้ก็ F ก็ลงมากับ ถูกกับ G หน่อยปักเข้ามา A โอ้โหอันนี้ขยะสุดเลยขยะสุดในสามโลกเลยสามสองหนึ่งโป้งเข้ามานาโน M อันนี้ขยะสุดยิ่งกว่า A อีกไอเฮียนะครับผมนะ A นี่แม่งยังมีประโยชน์กว่าไอเฮียนี่นะครับ ไอ M นี่ขยะสามสองหนึ่งโป้งเข้ามา F O อันนี้ใช้ได้อันนี้ถือว่าดี ถือว่าหน้าหน้าหน้ามาขึ้นบวกหกบวกเจ็ดแม่งชีวิตเป็นเฮียช่วงนี้บ้าเปิดกล่องมาสามสองหนึ่งโป้งเข้ามา D dog ครับผม D dog คือ ปวดหัวสามสองสุดท้ายปุ๊บมาโล่อีกหนึ่ง การแตกอีกหนึ่งปวดหัวก็เดิมนะครับผมพี่หยีไม่อยู่หรือว่าดวงกูไม่ค่อยดีไว้เฮียนะครับผมช่วงนี้ ไม่ไม่ไม่ขึ้นเลยอะดวงไม่ขึ้นเลยอะ กล่องเศษตลกคือเฮียอะไรก็ไม่รู้นี่นะครับผมนะแพนด้าบ็อกอ่ะมา เหมือนเดิมครับผมเอาออกมาทีละสิบกล่องแปดพัน cash ได้นะที่ใช้ เดี๋ยวผมเปิดสักหนึ่งหมื่นสองพันแล้วกันที่เหลือผมเก็บไว้กดคูณอะไรอย่างงี้นะครับผู้ชมสามสองหนึ่งบ๊อบเข้ามา C ครับผม C Cashmere ครับผมและสาม สอง หนึ่งป้องเข้ามา B ครับผม B เข้ามานี่ละ สาม สอง หนึ่งป้องเข้ามาครับผม Future Box ขยะกดไปอีกทีครับผมได้เป็น skin หัวครับผม สาม สอง หนึ่งโป้งเข้ามาเป็น B อีกแล้วครับผมสาม สอง หนึ่งโป้งเข้ามาเป็น B สามอีกแล้วครับสาม สอง หนึ่งโป้งเข้ามาเป็น B สามได้ B พ่อมึงหลายเม็ดไอ้เหี้ยขอให้ในคำหยาท่านผู้ชมครับ สาม สอง หนึ่งโป้งเข้ามา M อันนี้คือขยะสุดสาม สอง หนึ่งโป้งเข้ามาเป็น E ครับผม E สัตว์เลยนะครับผมขออภัยด้วยครับ ในคำหยาบครับสาม สอง หนึ่งโป้งเข้ามา F O F ใช้ได้สาม สอง หนึ่งปักเข้ามา เฮ้ย skill gem ว่ะเอาว่ะ skill gem กี่เปอร์เซ็นต์วะวัยรุ่นเดี๋ยวไปดูกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ อ่ะเราไปซื้ออีกครับผมอ่ะอีกสิบสุดท้ายนะสิบสุดท้ายแล้วพักนะเอาจริงผมบอกผมสัญญากับพี่ติ๊กว่าผมจะไม่ใช้ cash จนกว่าจะกิจกรรม กิจกรรมเอ่อกิจกรรมไอ้การใช้ cash จะกลับมานี่กูใช้ไปแล้วหมื่นสองในสัตว์หมื่นสอง cash นะครับผมนะ อ่ะไอ้ skin skin case นี่สองเปอร์เซ็นต์นะ skin อะไรวะเออ skill gem skill gem นี่ค่ะคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยได้อยู่ได้เรื่องอยู่ skill gem ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะได้ราคาอยู่มั้งรู้สึก อ่ะมาดูกันครับผมเอาเปิด skill gem ก่อนต้องเอาอะไร ผมมันก็แล้วแต่อาชีพนะเออว่าจะได้อาชีพอะไรเอามาดูกันปั๊บได้อาชีพดาบด้วย แล้วเปิดอีกที เราต้องได้ไซโคโอ้โหต้องได้ gem ที่แบบ gem ของสายนั้นๆอ่ะของ skill นั้นๆอ่ะนะครับผมอ่ะได้ skill gem อะไร ถ้าได้ก็คือมันต้องได้เป็น Shockwave ดีอะ critical เฮ้ยอันนี้ของ เฮ้ยอันนี้อันนี้มันเป็น ของอาชีพหมัดปะเนี่ย อาชีพกูเองอาชีพกูเอง ต้องได้เป็นอ่ะอย่างเช่นได้ เดโมก็ถือว่าดีไหมก็ไม่รู้ เออแต่ถ้าได้ที่ดีคือนันตะมีนันตะไม่มีนันตะเนาะ เนี่ยนันตะไม่มี ได้อะไรถึงจะดีนันตะก็ไม่มีอีเวน power game เหรอ อ่ะลองดูปุ๊บได้อะไร เฮ้ย power game ราคาเท่าไหร่วะ power game ไปดูก่อนไหม เฮ้ยไม่มี power ว่ะ เอ พี เอาว่ะ เอาเรื่องอะ แปลว่า power จะแพงกว่านี้แน่ๆเลยผมว่า เนี่ยดูดิ เฮ้ยเอาว่ะไม่แน่ว่ะลองดูนะ กล่องต่อไปครับป๊อกเข้ามา A ครับผมขยะจัดครับผม A คืออันนี้สามสองหนึ่งปั๊บเข้ามา B ครับสามสองหนึ่ง ฮึบหมดโลกครับผมสามสองหนึ่งปั๊บเข้ามาโห future box ไม่ได้อะไรดีเลยนะผมว่าจะเจ๊งกันเนี่ยสามสองหนึ่งไปครับปุ๊บเข้ามา มาดิ อีสัตว์ สามสองหนึ่งป้องเข้ามา A ครับผมอ่ะเปิดนี่ก่อนเลยว่าได้อะไรสามสอง พีเดตี้มาปุ๊บเข้ามาโอ้โหดาบไซโค กระจอกจัดเลยเฮีย คือถูกนะ คือมันไม่ได้กระจอกเว้ยไม่ได้เชิงกระจอกแต่มันถูกสามสองหนึ่ง C ครับสามสองหนึ่งเซฟ A ครับสามสองหนึ่งปุ๊บเข้ามา skin อีกแล้ว skin อะไรถึงจะดีวะ ต้อง skin เอ่อจอร์เจียส skin box ตึกเข้ามา ได้ M ครับผม โอ้ย เบาๆไปสามสองสุดท้ายครับปุ๊บเข้ามา C ครับผม โอ้ย อยากไปต่ออ่ะ เอาจริงไม่อยากพอแค่นี้อยากจะไปต่ออีกเว้ยเอาตรงๆอ่ะ จริงอ่ะอันนี้ได้ได้ Berserk มาอันนี้เก็บของนี้เก็บ wing skin box เซ็งเลยวะท่านผู้ชม เคเคเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเอาเซ็งก็เซ็งได้แต่ว่าเราอย่าเซ็งนานไงแล้วก็ไปอีกสิบอ่ะ เฮ้ยอีกสิบพอว่ะ ไม่ได้ซ้ำคือมันมันเป็นภาพซ้ำไงโอ้โหเหลือเจ็ดพันอ่ะอีกห้าแล้วกัน คนละครึ่งทางหกอ่ะหกคนละครึ่งทางสองพันสี่ปัง แล้วผมพักละ ผมจะไม่ใช้แคสมาเปิดที่อะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมผมพูดเลย สัญญาผมสัญญา สัญญาแบบนิ้วนิ้วอยู่อย่างนี้นะฮะนิ้วอีฟอยู่นะครับไปครับ งั้นท่านผู้ชมอย่าดูอะไรกันถ้าผม ถ้าผมปิดไม่เปิดกล่องเฮียนี่ต่อเนี่ยผมจะท่านผู้ชมจะดูอะไรกันโอ้โห auto A ครับผม สามสองหนึ่งเซฟ A ครับซ้ายบนดูสังเกตซ้ายบนไหมนะสามสองหนึ่งป้องเข้ามา H มาเว้ย H โอเคอยู่สามสองหนึ่ง H ยังไม่ดี A ครับผมสามสองหนึ่งบเข้ามาเซฟ A ครับและหมดครับผม C ครับผม ถือว่าดีถือว่าดี H ถือว่าภูมิใจอยู่ภูมิใจตัวแกอยู่ฉันรักแกอยู่ให้ H A ห้าเม็ด B ครับผมแล้วก็ C ครับผม อ่าผมประกอบการครับ A B C D แล้วก็ E ครับผม E ครับผมแล้วก็ F ครับผม แล้วก็ H ครับผมโหอันนี้ F เหรอ F ไม่มี A B C D E F แล้วก็ A ครับผม แล้วก็ E ครับผม A B C D E E อยู่นี่โห E อยู่สามเม็ด อ่ะเดี๋ยวลองมาบวกเจ็ดไอ้ดาบเพี้ยนี่กันนะครับ โอ้ไหวหรือเปล่านะ อ่าเราเอา H ดีไหมเอาเอาเอา G ผมมีแค่ G ว่ะ สมมติเอาแค่ E ขึ้นนะ เอาแค่ E ขึ้นจะได้ไหม อ่าอัปเกรดดูปุ๊บปุ๊บเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสขึ้นไม่มีโอกาสลดด้วยนะทางเนี้ย มีโอกาสลดด้วยไง เออเว้ย ถ้าบวกแปดไอ้ดาบพี่นี่เป็นไงวะบวกแปดไอ้ดาบของไอ้คนนี้ไอ้ตัวนี้ บวกหกก่อนไหมหกปีกก่อนไหมไอ้สัตว์ เอาปีกมาบวกหกก่อนดีกว่าไหมกูว่าท่านผู้ชม ไอ้เบน เออตัวกูนี่ต้องบวกดาบก่อนอะอันแรกอะ อ่ะสมมุติว่าเราไปเอาอันนี้เก็บเอา E เอา F มา F มาปุ๊บเข้ามา ยาแปดยี่สิบห้าว่ะ อันนี้สี่ร้อยอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหืมไอ้สัตว์ A B C D F G ถ้าใช้ G ก็คือ เมตรละสองพันนะฮะ เครียดเลยกู นะครับ อ่ะมามามาเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูครับ เรามาลองดูกันนะครับผมนะซื้อที่นี่กันโหพันอันเป็นคนขายสองร้อยห้าสิบ เก้าร้อยโหไอ้สัตว์ ห้าร้อยซื้อไปเลยพันแปดโหเหลือสามพันเอ็มตังแป๊บเดียวไล่หลอหมด มาท่านผู้ชม ปรับเข้ามา ปรับเข้ามากันแตกครับผมและกี่เปอร์เซ็นต์ครับ F เป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับสี่ร้อย สาม เดโมบวกเจ็ดครับผมเดโมบวกเจ็ดสามสองหนึ่งครับ พอคลิปคุณเลยครับคุณแป๊ะดูดแหนมหุย โหกูกดแล้วด้วยเฮียเอ้ย โอ้โหเหลือเหลือห้า ขอบคุณครับ คุณมากๆครับผมบอกขอบคุณมากๆครับก่อน เออน่ารักว่ะขอบคุณมากนะ เออขอบคุณมากๆครับแต่กูเหลือห้าเลยพี่เอ้ยโอ้โหไม่เป็นไรพี่ เราไปเอา E ขึ้นไหมล่ะ E ขึ้นไหมล่ะ E กับ F อ่ะ เออเอาว่ะ เออตีบวกอยู่ตีบวกอยู่พี่ เออ E ไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ไป สามร้อยไม่พอแน่ๆ ซี ซี พี ที่ได้อันเดียว อ๋อพี่นี่เอง พี่ไปเม้นครับ สู้ๆครับพี่ ขอให้ได้อีกห้าครับ เอาวะ เอากูไปนู่นกัน เหลือเท่าไหร่วะผมโหเหลือสี่ร้อยต้องซื้ออีกว่ะ อีกเจ็ดร้อยไปโหสองพันห้าตังเหลือสี่ร้อยเอ็มละอันนี้ เดี๋ยวหาสว่านมาขายให้ จัดมาครับอืมเอาวะ สว่านตอนนี้มีบวกห้าขายอยู่น่าจะสี่พันมั้งในในกลุ่ม บวกห้านะ เออนั่นเนี่ยกูบวกหกไปละกูแม่งก็ อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โอ้โหกูกลัวเลยอ่ะท่านผู้ชมเอา F แล้วกันเอา F ไหม สามหกเปอร์เซ็นต์ R สามหกเปอร์เซ็นต์อย่าไปงกมัน สามสองหนึ่งสามหกเปอร์เซ็นต์หกมาก่อน โอ้โหเหลือสี่ แล้วกูมี H ด้วยไอสัตว์ต้องขึ้นห้าต้องหกแล้วอ่ะเอา F มาก่อน ต้องใช้ F ว่ะท่านผู้ชมเพื่อความปลอดภัยเว้ย ไอเฮียเหลือสี่เฉย ต้องใช้ F ว่ะสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปอีกสองร้อยห้าสิบ สามเจ็ดเปอร์เซ็นต์กูว่าติดขึ้นแน่ๆ ไม่หายหรอก ไม่หายหรอก ห้ามาอยู่สวยครับผมห้ามาอยู่สวยไปรุ่น F ก่อน E วะ H H ต้องขึ้นหกเว้ย เอา H ขึ้นหกมาก่อน ขึ้นหกแน่นอนสามสองหนึ่งไป เฮ้ย ลงมาสี่เฉย อะไรวะเนี่ย มือสั่นเลยครับผู้ชม โหยี่สิบเจ็ดไม่กล้าตีอะกลัวเอาสี่แล้วกัน ต้องใส่สี่ไปก่อนท่านผู้ชม บอสว่ะ ต้องใส่สี่ไปก่อนตุ๊ดเลยอะท่านผู้ชมยอมยอมยอม จบแค่นี้คลิปเจ๊งคลิปนี้เจ๊งขอให้ใจจริงขอบคุณมากที่รับดูจบสวัสดีครับ ยอมยอมขอคนไลค์กำลังใจยอม